ครอบครัวณรงค์เดชโดยนายกฤษณ์ นายกรณ์ พร้อมทนายความกางหลักฐานชิ้นสำคัญ ลบทุกข้อสงสัย ชี้ชัดนายเกษมผู้เป็นบิดาถูกปลอมลายเซ็นจริง ที่ผ่านมานายเกษมได้ถูกเข้าใจผิดมาตลอดระยะเวลาหลายปีว่าการที่นายเกษมและครอบครัวณรงค์เดชออกมาพูดเรื่องการถูกปลอมลายมือชื่อเพื่อโอนหุ้นของนายเกษมไปให้แก่คุณหญิงกอแก้วเป็นเรื่องไม่จริง ทั้งที่มีการตรวจพิสูจน์ลายมือชื่อของนายเกษมในเอกสารปัญหาดังกล่าว โดยหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมที่ผลปรากฏจากการตรวจสอบจากทั้งสองสถาบันล้วนยืนยันออกมาตรงกันว่าเป็นลายมือชื่อปลอม
ก็เป็นเรื่องของความสบายใจมากขึ้นนะครับ คือต้องขออนุญาตเล่านิดนึงว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นมาที่กับครอบครัวเนี่ย ต้นปีหน้าก็จะครบปีที่ 7 แล้ว มันก็เป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็นำความทุกข์ใจมากับครอบครัวเราอย่างมาก ต้องขออนุญาตเรียนก่อนว่าก่อนหน้านี้ครอบครัวเราไม่เคยมีคดีความใดๆทั้งสิ้น อันนี้เป็นคดีแรกนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตพูดในฐานะลูกก็แล้วกันนะครับ ก็คือตั้งแต่เด็กๆมานี่ก็คือ คุณพ่อคุณแม่ก็ให้โอกาสหลายๆอย่างนะฮะให้มีการศึกษาที่ดีให้มีชีวิตที่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือคุณพ่อแม่ก็จะสอนเรามาตลอดว่าในเรื่องของการทำธุรกิจทุกอย่างนี้ให้ทำด้วยความซื่อสัตย์และเราก็เป็นgeneration ที่ 3ในการทำธุรกิจนี้แล้ว และตั้งแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ ผมส่วนตัวก็สงสารคุณพ่อสุดหัวใจเพราะว่าปัจจุบันคุณพ่อก็อายุ 88 แล้ว ตอนที่เรื่องราวเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยตอนนั้นคุณพ่ออายุประมาณ 82 นะครับ แล้วก็ตั้งแต่มีเรื่องราวเรื่องของการปลอมเอกสารขึ้นมา แต่ว่าหุ้นทั้งหมดเนี่ยถูกโอนไปยังหญิงกอแก้วเนี่ยครั้งแรกเลยผมยังจำวันนั้นได้ว่าวันที่เราเห็นเอกสารครั้งแรกเรื่องของสัญญาแต่งตั้งตัวแทนที่เมื่อกี้ทางทนายพิชาได้แจ้งให้ทราบนะครับ ก็เมื่อได้รับเอกสารนั้นจากศาลที่ฮ่องกง เราก็ได้อ่านกันและคำพูดแรกที่คุณพ่อพูดกับผมสองคนก็คือว่าอันนี้ไม่ใช่ลายเซ็นพ่อนะครับ แล้วก็ พอผลพิสูจน์การคำพิพากษาออกมาในรอบนี้เราก็รู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ดีใจรู้สึกว่าครอบคุณพ่อได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ได้เคลียร์ชื่อคุณพ่อแล้วว่าสิ่งที่คุณพ่อพูดมาตลอดตั้งแต่ 5-6 ปีที่แล้วว่าคุณพ่อโดนปลอมลายเซ็นเนี่ยวันนี้มันได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่ามันเป็นความจริงตลอดที่คุณพ่อพูดมาครับ
ขออนุญาตถามคุณกรณ์ต่อเลยนะคะกับปัญหาการขัดแย้งในครอบครัวนะคะแล้วก็มีการเผยแพร่นะคะกระแสข่าวของความขัดแย้งนี้มานานหลายปีนะคะเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรช่วยชี้แจงด้วยค่ะ
ก็ตอนช่วงแรกๆที่มีการแถลงข่าวตอนนั้นว่าเรามีปัญหากันในครอบครัวนะครับ ก็อยากจะขอเรียนยืนยันกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงหมดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างวันนี้มันก็เห็นได้ชัดแล้วว่า คือถ้าไม่ได้ทะเลาะกันจริง คนหนึ่งคงไม่อยู่ในฐานะโจทก์คนหนึ่งคงไม่อยู่ในฐานะจำเลยครับ แต่ว่าถามว่าเป็นเรื่องที่ใครอยากให้เกิดไหมไม่มีอยากให้เกิดนะครับ คือก็สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้ว แต่เราก็ในฐานะครอบครัวที่เหลืออยู่ เราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออยากให้มันจบโดยเร็ว แล้วก็ อะไรที่มันถูกต้องใน สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหรือความจริงทั้งหลายที่มันออกมาเราก็อยากวันนี้อยากจะนำมาเรียนให้ทราบกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านเพราะว่าจะได้รู้ว่าสิ่งจริงแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรื่องจริงว่ามันคืออะไรแล้วก็วันนี้มันก็ได้รับการยืนยันมาแล้วว่าคุณพ่อโดนปลอมลายเซ็นจริงๆอย่างที่คุณพ่อกล่าวไว้ครับ
แล้วก็ตั้งแต่ที่เกิดปัญหานะคะแล้วก็มีการเผยแพร่นะคะบนพื้นที่สื่อมายาวนานหลายปี คาดว่าความเสียหายนะคะในแง่ของธุรกิจนั้นเป็นอย่างไรขออนุญาตถามคุณกฤษค่ะ
คืออย่างที่เรียนนะครับผมคิดว่าครอบครัวเราอะฮะ คุณแม่คุณหญิงพรทิพย์นะครับคุณพ่อคุณเกษมณรงค์เดชคุณพ่อแม่ผมนะครับอยู่กันมาเลี้ยงลูกชาย3คนเนี่ยไม่เคยมีเรื่องราวเลยแล้วตอนที่เกิดเรื่องนี้เกือบ7 ปีแล้วเนี่ยครับก็ได้มีการ เรียกคุณนพเนี่ยนะฮะในฐานะคุณพ่อเรียกมาหลายครั้งหลายหนก็ไม่ยอมนะฮะแล้วก็ ผมจะตอบความเสียหายมันวัดกันไม่ได้แล้วครับเพราะว่าหนึ่งความช้ำใจในฐานะเป็นคุณพ่อเราสองคนที่อยู่บ้านเดียวคุณพ่อนะฮะสงสารคุณพ่อมากจริงๆนะครับ สองความเสียหายแน่นอนไม่มีการกระทบแน่ไม่มีใครอยากให้มีปัญหาของเรื่องกฎหมายหรอกครับในครอบครัวเดียวกันด้วยเองก็เป็นพี่น้องกันนะฮะแต่ผมเรียนวันนี้เลยนะจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่เคยเกิดไม่ควรจะเกิดขึ้นเด็ดขาดหัวใจก็คือวันนี้คือพูดอย่างนั้นว่าคุณพ่อเซ็นจริงๆในที่สุดแล้วความจริงได้ถูกเปิดเผยว่าถูกปลอมลายเซ็น หัวใจมันคือตรงนี้ครับว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในความยุติธรรมของกระบวนการยุติธรรมเมืองไทยด้วยนะครับว่า ในที่สุดเนี่ยคุณพ่อได้พิสูจน์แล้วแล้วเรื่องนี้จริงๆมันไม่ควรเกิดขึ้นเลยก็เป็นเรื่องของธุรกิจนะซื้อธุรกิจมาในนามของครอบครัวมอบให้คุณนพไปซื้อมามีอะไรก็ปัญหาก็คุยกับคุณนพพรเป็นเรื่องธุรกิจดีไม่ควรจะมีปัญหาทางด้านกฎหมายโดยเด็ดขาดเรื่องนี้ผมคิดว่ามันควรก็น่าหวังว่าควรจะได้จบด้วยดีได้นะครับหลังจากความจริงได้พิสูจน์ขึ้นมาแล้วว่าจริงๆทางคุณพ่อถูกปลอมลายเซ็นไม่เกี่ยวกับทางของตระกูลของแม่ยายคุณนพเลยครับ